สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครัวบ้านอีสานพาแซบครับ มื้อนี้หนุ่มโอพามากินข้าวเช้าครับ มื้อนี้ได้ตำแตงครับ ตำแตงไข่ต้มครับ แล้วก็ใส้กรอกครับ ปลาดุกนะครับมื้อนี้ กินกับข้าวสวยครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวครับ ได้ตำถั่ว ไอ้ได้ตำแตงครับ ตำแตงไข่ต้มครับ มาครับเมนูตอนเช้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับหนุ่มโอครับ ครัวบ้านอีสานพาแซบครับมื้อนี้กินข้าวเช้าครับ ตำแตงไข่ต้มครับ ปิ้งปลาดุก ใส้กรอกทรงเครื่อง มื้อนี้กินกับข้าวสวยครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวครับ ซื้อนะครับ ตำแตง มาครับพี่น้อง ทักทายวันหยุดอีกมื้อหนึ่งครับ ดนๆลงคลิปเทื่อหนึ่งครับ ช่วงนี้ยากหลายครับ บ่ค่อยมีเวลา นี่ครับตำแตง ตำแตงไข่ต้มครับ โควิดครับพี่น้องกะบ่ได้ไปเลาะไสกะอยู่บ้านครับ อยู่บ้านรักษาสุขภาพครับ อันนี้ไข่เป็ดครับ ไข่เป็ด แต่ว่าบ่ค่อยเห็นอันนี้ปานใด บ่แม่นยางบักตูม ปลาดุกตัวละสามสิบบาทครับ ตัวใหญ่เติบครับ ปลาดุกย่าง อืม ใส้กรอก เข้มข้น เปรี้ยวพอดีครับ ใส้กรอกหมู ช่วงนี้ครับโควิดครับ บ่ได้ไปเลาะไสก็เฮ็ดกับข้าวกินเองแหน่ <coughs> ซื้อแหน่ใกล้ๆบ้านครับ บ่ค่อยได้ไปแลเอ้ยไปเลาะ <coughs> ตลาดแหล่งชุมชนหลายครับก็ บางเทื่อก็ซื้อแหน่นะครับร้านอยู่ในปากซอยในบ้านครับ ผู้ใดเฮ็ดงาน <coughs> บ่ได้หยุดก็ เป็นกำลังใจให้ครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพนะครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับ บ่เผ็ดก็ บ่แซ่บปานใดครับพวกส้มตำ ตำแตงตำถั่ว เผ็ดจริง ไม่ใช่ตัวแสดงแทน นี่ครับโอ้ย หมูทรงเครื่องครับ ว่ามันสิบ่มีเข่าครับ <coughs> มีแต่หมูเต็มๆเลย สามสิบบาท อืมเหงื่อออกแล้วครับบาน ตำแตงเขาเจ้าใส่พริกแห้งพร้อม <coughs> จัดจานเลยครับ จัดจานเลย อืม อืม เผ็ดคัก เบิดครับ <coughs> ตำแตงไก่ต้ม แซ่บๆครับเมนูวันหยุดครับมื้อนี้แซ่บๆครับมื้อนี้เมนูตอนเช้าครับตำแตงไข่ต้มปิ้งปลาดุกใส้กรอกครับ กินยั่วๆพี่น้องตอนเช้าครับ กะนานๆลงคลิปเทื่อนึงครับช่วงนี้ก็งานหลายนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณที่ เอ่อเป็นกำลังใจให้นะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับฝั่งขวามือนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องคนบ้านอีสานพาแซบครับสำหรับมื้อนี้นะครับน้องโบก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ